สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่นะครับสวัสดียามวันนี้นะครับนะวันนี้กลางวันนี้น้องขอมาอัปเดตนะครับพระปิดตาจัมโบ้เมื่อปีแล้วนะครับ รายการนี้จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่น2นะครับนะเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันวันนี้มีมามากมายถึง24หรือ20กว่ารายการเลยนะครับนะแล้วก็มาลองรับชมดูว่ามีเนื้อไหนที่พี่ๆถูกใจกันไหมนะครับนะวันนี้ก็จัดให้ในราคาพิเศษเหมือนเดิมกับจับมาให้พี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับในกระพระปิดตานะครับย้อนกลับมาปีเก่ากันหน่อยนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยฮะนะรายการที่1เลยครับนะเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านนะฮะนี่เนื้อว่านใบไผ่ดำหรือใบลานนะพี่นะกำไลนะฮะเงินแท้นะครับเลข code number หมายเลข1ครับ รายการนี้เลขแม่ทัพเลยนะครับนะกำไลเงินแท้ด้วยองค์นี้ผมขอ300บาทพอ วันนี้พิเศษผมขอเพียงแค่300บาทนะฮะสำหรับรายการที่1ฮะ ต่อมารายการที่2ครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นครกฮะเนื้อก้นครกทำผิวโบราณพี่เลข code number หมายเลข6กระดกซับฮะรายการนี้เนื้อก้นครกนะครับ250บาทครับขอ250บาทนะครับวันนี้ย้ำอีกครั้งนะครับองค์ไหน250บาทนะฮะสามารถจับคู่400ได้นะครับสามารถจับคู่400ได้นะครับองค์ไหน200องค์ไหน200จะไม่สามารถจับคู่ได้นะครับนะวันนี้นะครับองค์ไหน250จับคู่ได้เลยนะครับลองเลือกชมดูนะครับลองเลือกชมดู เอางี้ว่าองค์ไหน200เดี๋ยวผม จับคู่กันผมให้35นะพิเศษให้แล้วกันนะเท่าทุนไปสำหรับองค์200นะ ต่อมาครับรายการที่3นะเลข code number หมายเลข10ฮะ รายการที่3เลข code number หมายเลข10นะครับพระปิดตาจัมโบ้2ครับนะสวยๆคมๆเลยหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกฮะรายการนี้ครับ250บาทเช่นเดียวกันพี่จ๋าเนื้อก้นครกนะ ต่อมาครับรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะครับนะติดแผ่นเงินนะครับตรงพุงนะเลข code number 91ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับนะขอที่200บาท องค์นี้ผมแบ่งปันให้ในพิเศษนะครับ200บาทนะครับนะรายการที่4ต่อมารายการที่5ครับรายการที่5รายการนี้เป็นเนื้อดินเผานะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับท่าสะแบงนะครับนี่นะฮะเลข code number หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลข1อุดมวลสารด้านหลังนะ อุดมวลสารด้านหลังครับรายการนี้เนื้อดินเผานะครับนะผมขอ220บาท องค์นี้ขอ220บาทครับพี่ชายรายการที่5นะครับ ต่อมารายการที่6ครับรายการนี้มาเป็นเนื้อเขียวมรกตนะครับเนื้อเขียวมรกตด้านหลังโรยเพชรหน้าทั่งนะครับนี่ตะกรุดทองคำแท้1ดอกเลข code number ยังสวยพี่เลข code number หมายเลข99ฮะนี่ฮะรายการนี้ตะกรุดทองคำนะองค์นี้ผมขอที่600บาท องค์นี้พิเศษให้ที่600บาทพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่6นะครับต่อมารายการที่7รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากปิดแผ่นเงินนะครับเลข code number หมายเลข67ครับรายการนี้เนื้อชั้นหมากนะครับขอ220บาทนะพี่นะสำหรับรายการที่7ฮะ ต่อมารายการที่8มาลุยต่อครับกับเนื้อดินเผานะฮะเนื้อดินเผาท่าสะแบงอุดโคดด้านหลังเลขคนเบอร์หมายเลข63รวมกันที่9ครับรายการนี้220บาทฮะ รายการนี้จัดแบ่งปันให้220บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9ครับอีกหนึ่งรายการยอดนิยมครับรายการนี้นะครับเลขโค้ดเบอร์เลข4รายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีหน้ากากเงินนะโดนอากาศนิดหนึ่งนะหน้ากากเงินเอ้ยกำไรเงินโดนอากาศนิดนึงพี่เอาไป250นะครับถือว่าพิเศษให้เลยนะใครไวใครได้นะพี่นะโดนอากาศนิดนึงพี่นะครับนะกำไรเงินนะครับรายการที่9ต่อมาครับรายการที่10รายการนี้เนื้อดินเผาตะกรุดทองคำพี่นะฮะเลขโค้ดเบอร์36นะครับเพราะตะกรุดทองคำไม่สามารถตีอยู่อย่างนี้ได้พี่นะไม่งั้นแตกนะครับนะต้องทำเป็น เป็นอุดมวลสารแทนนะครับนะรายการนี้ตะกรุดทองคำครับเนื้อดินเผานะครับผมขอที่450บาทนะครับให้450บาทเท่านั้นนะฮะพิเศษให้แล้วพี่นะใครไวใครทันใครได้นะครับ450บาทรายการนี้ตะกรุดทองคำนะครับรายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการที่11ครับรายการนี้เป็นเนื้อ2สีครับเนื้อทูโทนครับด้านล่างเป็นเนื้อเทาผงธูปด้านบนเป็นเนื้อชั้นหมากรายการนี้เป็นเลขโค้ดเบอร์75กำไรเงินแท้ฮะองค์นี้ผมขอที่300บาท ขอที่300บาทครับพี่ชายสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่11นะครับรายการที่11นะครับ300บาทพอนะครับต่อมารายการที่12รายการนี้จะพลาดไปไม่ได้เลยกับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีครับ1รายการท็อปบนสุดนะครับเลขโค้ดเบอร์39รายการนี้ที่คุณทำครับเนื้อจินดามณีนะองค์นี้ผมขอแบ่งปันพี่ที่700บาท องค์นี้ขอแบ่งปันพี่ที่700บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่13รายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำเลขโค้ดเบอร์หมายเลข61ด้านหลังโรยเพชรหน้าทั่งกระกุดทองคำแท้นะครับตะกรุดทองคำแท้นะครับนี่ฮะ มีรอยนิดหนึ่งนะมีรอยนิดหนึ่ง เอางี้องค์นี้ผมแบ่งให้450องค์นี้ผมแบ่งปันให้450พี่ชายสำหรับรายการที่13นะครับ ต่อมารายการที่14รายการนี้เป็นเนื้อดินเผานะครับกำไรข้อมือเงินแท้เลขค้นเบอร์หมายเลข90รายการนี้เอาไป300ครับพี่ชายกำไรข้อมือเงินแท้ครับเอาไป300ครับพี่ชายสำหรับรายการที่14นะครับต่อมารายการที่15รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปโรยผงงาช้างนะครับตะกรุดเงินแท้5ดอกนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข82ฮะ รายการนี้รับไปครับพี่ชายนะครับองค์นี้ผมขอ350บาทนะครับนะตะกรุดเงินแท้5ดอกนะขอ350บาทครับพี่ชายสำหรับรายการนี้นะครับรายการที่15ต่อมารายการที่16ครับรายการที่16เลขโค้ดเบอร์หมายเลข44ฮะรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากอุดโค้ดครับเนื้อชั้นหมากอุดโค้ดเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเบิ้ลครับองค์นี้ขอ250องค์นี้ขอ250บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่17รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข48รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากตะกรุดทองคำนะองค์นี้ผมขอแบ่งปันพี่ๆนะฮะที่500นะฮะองค์นี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่500 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการนี้ฮะนี่ฮะสวยๆเลยนะครับรายการนี้เป็นรายการที่17นะครับ ต่อมารายการที่18รายการนี้เป็นเนื้อ two-tone นะครับนะทำผิวโบราณนะครับองค์ด้านล่างเป็นเนื้อชั้นหมากด้านบนเป็นเนื้อขาวพุทธคุณเลข code number หมายเลข57นะครับเลข code number หมายเลข57รายการนี้เนื้อ two-tone นะครับนะองค์นี้ขอ280 บาทองค์นี้ขอ280 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่18นะครับ ต่อมารายการที่9รายการนี้เป็นเนื้อขาวนะครับเนื้อขาวพุทธคุณนะครับปิดแผ่นทองด้านหน้านะครับเลข code number 77หมายเลขเบิ้ลฮะรายการนี้ขอ250 บาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการที่19ต่อมารายการ20รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปโรยผงมุก3กษัตริย์นะครับเลข code number หมายเลข55รายการนี้ขอ240 บาท รายการนี้ขอ240 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่20ฮะนี่ฮะ ต่อมารายการ21นะครับรายการ21รายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตเลข code number หมายเลข64รายการนี้ทำผิวโบราณนะครับขอที่200 บาทนะครับขอที่200 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่21นะครับ รายการที่22รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปโรยผงงาช้างตะกรุดเงินแท้5ดอกเลข code number หมายเลข30เลข code number หมายเลข30ครับรายการนี้รายการที่22ครับขอแบ่งปันให้พี่นะครับนะ350 บาทเช่นกันพี่350 บาทนะครับนะพี่ชายสำหรับรายการที่22นะครับต่อมารายการ23รายการนี้เลข code number 24รายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีทำผิวโบราณนะครับนะทำผิวโบราณนะครับเลข code number หมายเลข24รายการนี้เนื้อจินดามณีนะครับขอ250 บาทนะครับองค์นี้ขอ250 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่23ต่อมารายการ24รายการนี้เป็นเนื้อก้นคกกำไลข้อมือเงินแท้นะครับเลข code number หมายเลข25เลข code number หมายเลข25รายการนี้ตะกรุดเงินแท้นะครับกำไลข้อมือเงินแท้องค์นี้ขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่280 บาทนะครับสำหรับรายการที่24นะครับ วันนี้มีทั้งหมด24รายการนะครับให้พี่ชายลองเลือกชมกันดูนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ